ครับท่านผู้ชมครับ สวัสดี อยู่กับช่อง BigKorn TV นะครับ วันนี้เราก็ถึงการบำรุงดูแลนะครับกระเป๋าถอดออกก่อน ถอดออกก่อนดู กระเป๋าหัน โอ้ ไม่มีความเตรียมพร้อมเตรียมอะไรเลยครับ เอาก็จะเป็นงานอัดจารบีนะครับ ขึ้นไป นะครับจารบีตัวหนอนนะครับของ อะไรนะ เคอร์เซอร์ กับชายกัก อัดไประวังโซ่เนาะ นี่ ครับ ออกแล้วออกแล้ว โอ้ เกือบตกเว้ยโอ้เกือบตกเว้ย โอ้น่าเสียดายครับน่าจะได้ดูช็อตเด็ดนะครับ กดทับผดบ่ แต่ว่ามันเข่าอยู่ตึกตึก นี่ไปอีกให้มันแปรดอก ออกแล้วอ๋อ นะครับโอ้ ผู้สาวทางใดเนาะ สูงขาวเงาอัดลัด นะครับ ก็จะ ทำการยิงแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ เอาตัวอัดจระบีมีเท่าไหร่ก็สบายมือไปนะครับระวังโซ่ด้วยนะ ประคองโซ่ด้วยมันจะเข้าไปแกนล็อกครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เหล็กก็ไม่ได้เคลียร์
เคลียร์แล้ว
เคลียร์แล้ว นะครับผม พรุ่งนี้ออกงานครับใกล้บ้าน เบาหูหน่อย สนุกเลยครับ สบายมันด้วยแต่ก่อนมันต้องใช้มือโยกนะครับ เปื้อนมือ เดี๋ยวนี้ก็ ละ นี่เห็นเลยไหม เอา พอไม่มีจระบีนะครับมันก็เลยแบบตกเป๊ะๆขึ้นมา โอเคครับ ถึงบ่เนี่ยนี่นะ ตลาดถึงบ่ล่ะ โอ้ผู้สาว ไป เหยียดบุ่มออกมา เหยียดบุ่มออกมาพี่
เจ้าเฮ็ดตัวนั้น
สตาร์ทเลย ถ่ายคลิปอยู่
โอ้ยเฮ็ดได้เหี้ยเลย
ไปเห็นมันวางลงครับเนี่ยพอดีมันปั๊มลงหน่อยวางลงพื้นนั้น ขี่ข้านครับกินข้าววันละ เยอะมาก หมดวันละ400-500ครับ แต่มีจม ถอดไปนั่นละ อย่ามาตั้มกันนี่ อย่าคมมันด้า เอา พังไปเบิด ถึงอันจุดไหนแล้วครับ เขาจะจำได้หรือเปล่า โอ้โห ทุลักทุเลมาก พอละ อันนี้จัดยังไงนี่ ข้างใต้นี่โอ้โหพอดีเลย ใต้นี่พอดีเลย นี่คือขูดวะ เนี่ย นี่ไหมขูดไปขูดมานี่
พูดเลย
แฉลงเด้ แฉลงอยู่รถเด้
เบิ่งเอาบ่จำบ่ได้
อ๋อ ไปเห็ดมันขูดนี่นะต้องหามางัดออกนี่ มึงไปเห็ดยังไงนี่
ไม่รู้ว่า เบิ่งอยู่ในหกล้อดู
บนหลุมยัง ฮะ เราดูหกล้อว่ามีแฉลงไหมครับ บ่มีวะ มีแฉลงจากอัน โอ้ฟ้ามืดเลยครับ ฟ้ามืด ฝนจะตกหรือเปล่า เราก็จะอัดตรงเอวตรงอะไรด้วยนะครับ ทีนี้ก็ เดี๋ยวให้ดู กันเลย อันนี้ก็ตกล่อง
เออ
คือตกล่อง ต้องเตะให้เขา
เฮ้ยเฮ็ดอย่างไรเฮ็ดได้อยู่ดอกเดี๋ยวเฮ็ดเอง
คือตกล่อง
เออเดี๋ยวเฮ็ดเอง
เฮ็ดหยังตกล่องเฮ็ดหลังพังเบิดเว้ย นี่เด้จุดนี้เด้ก็เบิ่งหม่องคอแต่ละคอตัว หม่องใดมันหมุนได้ก็หม่องนั่นแหละ เหล็กคือขูดว่ะ โอ้เกือบอันนั้นมันหลุดเนาะ ถ้ามันหมุนออกมานี่ปูดออกพวกนี้น้ำ ไฮดรอลิกนี่ สีไปสีมานี่
อยู่ระหว่างสองอยู่บ่
ฮะ
ต้องส่อม
เบิ่งนู่นนี่ขูดไปขูดมาจนเล็กจนกินไปเรื่อย
มันส่อมให้ได้อยู่บ่นี่
หัวน็อตบ่ไปแล้วบ่นี่ บ่ดอก
มีสอมฟรีอยู่แม่นบ่นี่อะไร
นี่เด้นี่เด้บักกัด
เนี่ย
หัวนี่นี่ ซ่อมเขาก็เปลี่ยนท้ายน้ำมันเครื่องเขาบ้างกัน นี่นี่นี่ นี่
แล้ว
มึงลองกดเบิ่งกระโด กดเบิ่งกระโดมันออกปะล่ะ บอกแล้วก็เปลี่ยน โอ้ยมันหลุดเนี่ย จับมันออกดึกเข้าป่า เอา ดึกก็ดึกว่าเข้าป่า นี่เห็นไหมมันเปื้อนดึงอันนั้นออกกันไหม ดึงโซ่เขาออกกันไหม บ่อยากสิสอนบ่อยากสิพาก
บ่เฮ็ดเองแน่เนาะ
สมิก็เฮ็ดบ่ได้ ดูสภาพรถครับมีแต่รอยนะครับไม่ใช่ใครนะครับที่ทำ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ภาพซานี่ครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ6 เดือนแล้ว อาจจะดาบี อัจจารบี เมื่อยสอนเด็กอัจจารบี อัจจรบ
แม่ยังไปเปื่อนมัน
สำหรับกับเพื่อน คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ เอาโซ่ออกยัง
ตาม
หมุนตามกับมือนี้มาหลอกนี่ดิ หลอกนี่แล้วก็หมุนเลยดิ นี่ เดี๋ยวแม่คลิปมันยาวดินี่เฮ็ดยังให้มันเร็วๆดู นี่ โอ้เกาะขาดไปหมด
เด็กอะไรวะ
ครับเข้าไปแล้ว นี่เด้ ขี้ดินอัดอยู่นี่ เสียงอย่างนี้ก็แสดงว่ามันไม่เข้านะครับ อัดแม่
ไก่
นั่นดิขี้ดินอัดอยู่หั่นน่ะ พูดในข้างในอัดอะไรยัง นี่แล้วกันนี่ เขาจำไม่ได้เลยนะครับว่า ยีอัดไม่อัดนี่ก็คือว่าไม่ได้เลย ไม่ได้บอกเลยว่าการทำงานเท่านี้ก็ยัง ทำอะไรไม่ได้เลย คลิปยาวไป10-20 นาทีละ เป่าออกได้ไหม เป่าออก ยิงไปเลย โอ้เนาะ จะแม่นบ่ professional หยังเลย ไอ้น้องไปนั่งเฝ้าอหย่างว่าแต่เสาตรงนั้น โซ่คอโซ่มันคล้อง ออกแล้วออกแล้ว ข้างในยิงได้ป่ะ ยิงเลยอัดกลางนี่ดิใส่ไปเล่น นี่เด้หูนี่
รู้แล้ว
หูนั่นน่ะ มึงสี่ดูมึงยิงหูใด หูใด
รู้ตรงกลาง
นั่น มึงเห็นว่าช่องนั่นด้านหน้านั่น เถียงเลยครับบักหน่อยๆนี่ เถียงดี มันบ่ได้มันบ่มีขี้ฝุ่น โอ้มันต้องได้เอียงรถงานกูอีก กูบอกให้ยิงผีนะ อัดไปทำอย่างข้างในเนี่ยนี่ก็ไม่ได้ยิง
เอาเจ้าบ่ทันได้บอกนะ
เอากูบอกว่าหูนั่น ขอจบรายงานคลิปเพียงเท่านี้นะครับ